และสำหรับเศรษฐกิจของ สปป.ลาว ก็ยังถือว่ายังอยู่ในขั้นวิกฤต ซึ่งเงินกีบก็ยังคงอ่อนค่า เงินเฟ้อเองก็สูงขึ้น ทางด้านของนักศึกษาก็พากันแห่ยกเลิกเรียนต่อหลังจากที่มองไม่เห็นอนาคต ซึ่งทางด้านของ สปป.ลาว ก็ถือได้ว่าเป็นคู่ค้าอันดับที่ 7 ของไทยในกลุ่มอาเซียน และยังเป็นคู่ค้าชายแดนอันดับที่ 3 โดยในปี 2566 ที่ผ่านมา ทางด้านของการค้ารวมไทยและ สปป.ลาว ได้มีมูลค่ามากถึง 2.64 แสนล้านบาท ซึ่งไทยเองก็เป็นฝ่ายเกิดดุลการค้าในทุกๆปี โดยเฉพาะในมิติของการค้าชายแดนผ่านทางภาคอีสาน และไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ปัญหาและภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ของ สปป.ลาว ที่ยังไม่สามารถฟื้นตัวได้เท่าก่อนเกิดวิกฤตโควิด-19 ก็ได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจระดับพื้นที่ของภาคอีสาน ซึ่งล่าสุดกรมการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศก็ได้มีการออกรายงานสถานการณ์เศรษฐกิจของ สปป.ลาว โดยสรุปว่าในขณะนี้วิกฤตทางด้านของเศรษฐกิจการเงิน สปป.ลาว ยังไม่มีท่าทีว่าจะฟื้นตัวได้ เนื่องจากระบบโครงสร้างทางด้านของเศรษฐกิจนั้นเปราะบางมาก และขนาดเศรษฐกิจเองก็เล็กมาก ซึ่งในขณะระดับการอ่อนค่าของเงินกีบก็ยังคงน่าเป็นห่วง และอัตราเงินเฟ้อเองก็สูงขึ้น สินค้าเองก็มีราคาแพง ซึ่งก็ได้ทำให้คนลาวนั้นต้องเผชิญกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ส่วนตัวเลขหนี้สาธารณะเองก็ได้พุ่งขึ้นในระดับที่ 108% ต่อ GDP ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่มากกว่า 13,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นหนี้ที่กู้มาจากต่างประเทศมากถึง 10,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และก็ถึงกำหนดเวลาที่จะต้องชำระคืนทั้งเงินต้นและเงินดอกเบี้ย ซึ่งล่าสุดทางด้านของกระทรวงการเงิน สปป.ลาว ก็เพิ่งจะออกมาระบุว่าในปี 2567 รัฐบาลต้องการเงินตราระหว่างประเทศสำหรับการใช้ในการบริหารและชำระหนี้อย่างน้อย 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ด้วยสถานการณ์เงินตราที่ยังคงขาดแคลน ธนาคารแห่ง สปป.ลาว ยังมีเพียงแค่ 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ซึ่งเงินเฟ้อลาวก็ได้พุ่งไปที่ 26% จากราคาสินค้าและบริการ ซึ่งสินค้าของ สปป.ลาว ก็ยังคงมีความผันผวนและปรับราคาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเมื่อลองเทียบกันกับปีก่อนนี้ก็เพิ่มขึ้นมา 18.7% ซึ่งในประเทศลาวก็ได้มีการขาดแคลนแรงงาน คนลาวก็ได้พากันแห่ออกนอกประเทศ นักศึกษาก็พากันยกเลิกเรียนต่อ และอีกหนึ่งปัญหาที่ สปป.ลาวกำลังเผชิญอยู่นั้นก็คือการขาดแคลนแรงงานในประเทศที่มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในขณะที่ชายหนุ่มหญิงสาวที่อยู่ในวัยศึกษาการเล่าเรียน และวัยทำงานไปยืนต่อคิวที่กรมการจัดหางาน เพื่อยื่นเอกสารประกอบการสมัครไปทำงานในต่างประเทศ ซึ่งตามที่รัฐบาลของ สปป.ลาวได้มีการลง MOU ร่วมกันกับประเทศที่ต้องการ เช่นประเทศไทยและประเทศเกาหลีใต้ โดยพบว่าแรงงานที่ได้มีการสมัครไปทำงานในต่างประเทศ ส่วนใหญ่นั้นเป็นกลุ่มของนักศึกษาที่เรียนจบใหม่ และยังเป็นนักเรียนที่เพิ่งจบจากระบบสามัญศึกษา ซึ่งไม่เลือกที่จะเรียนต่อในระดับวิชาชีพ หรือมหาวิทยาลัย เนื่องจากมองไม่เห็นอนาคตภายหลังจากสำเร็จการศึกษาแล้ว และใน สปป.ลาวเองก็ยังไม่มีเกณฑ์มาตรฐานรับรองเงินเดือนเริ่มต้นของผู้ที่จบการศึกษาในระดับต่างๆ รวมไปถึงไม่สามารถหางานทำตามสาขาที่เรียนจบมาได้ ส่วนใหญ่นั้นก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้ว่าจ้างเป็นสำคัญ และก็ได้ทำให้ธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมใน สปป.ลาว เช่นโรงแรม ร้านอาหาร ธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง และอื่นๆกำลังเผชิญกับปัญหาวิกฤตแรงงาน ที่ลงประกาศรับสมัครและไร้คนสมัคร เนื่องจากประชาชนวัยทำงานต่างรู้ดีว่า บริษัทเหล่านี้นั้นให้ค่าตอบแทนน้อย ไม่เพียงพอต่อค่าครองชีพ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นปัญหาหลักที่ไม่ลงรอยกันระหว่างผู้ประกอบการกับแรงงานที่ภาครัฐนั้นไม่เข้าไปแก้ไขเพื่อให้เกิดความสมดุลกัน